ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันอาจจะค่ำแล้วก็มืดนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ที่เหลือ นะครับ ที่เหลือกินจาก ภายในบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บไว้ 2-3 วันนะครับ ก็เป็นเศษอาหารทั่วๆไปนะครับ มี เศษพวกนี้ด้วยนะครับ มีแตงด้วย นะครับ แตงตัวนี้ถ้าแนะนำนะครับให้สับนิดนึงนะครับ ตัวนี้ ตอนผมเอามาผมไม่ได้สับนะสับนิดนึง นะครับ ไม่ต้องละเอียดหรอกนะครับ หักนิดนึงก็ได้นะครับ ขอลุยเลยนะครับ อาจจะสกปรกนิดนึงไปล้างเอานะครับ ใครมีถุงมือก็ถุงมือนะครับ พอดี ไม่ทัน ไม่คิดว่าจะได้ต้องจับ นะครับ คิดว่ามันสกปรกนะครับ มันก็อาหารที่เหลือๆเรานี่แหละ นะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ อาจจะ ไม่สุภาพนิดนึงนะครับ ส่วนผสมของมันนะครับก็คือ เศษอาหารนะครับ เศษอาหาร ไม่เอาพวกกระดูกนะครับ พวกกระดูกพวกอะไรนี้ไม่เอานะครับ เศษอาหารหนึ่งส่วน ผสมกับ ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกนี้จะเป็นขี้วัว ขี้ควายหรือว่าขี้ไก่ก็ได้นะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ก็ซื้อตามร้านทั่วๆไปนะครับ ก็ประมาณ1ส่วนนะครับ ก็กะๆเอานั่นแหละ ถ้าใส่ได้เยอะยิ่งดีนะครับ แต่ถามว่า มันดีต่อปุ๋ย แต่ ดีต่อปุ๋ยดีต่อผัก แต่มัน ถ้าเราไม่มีต้นทุนนะครับ ตรงนี้ มันเป็นต้นทุนเนาะ เราต้องซื้อเขานะครับ ถ้าใส่เยอะก็ อาจจะเปลืองนิดนึงนะครับ ก็พอประมาณ เพราะว่าไอ้ตัวนี้แหละที่จะไปช่วย ย่อยในส่วนของเศษอาหารนะครับ ตรงนี้คนกันนิดนึง นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ผมจะคนในกะละมังแบบนี้ก่อน เพราะว่า เราไม่ต้องทำทีละเยอะนะครับ จะทำทุกวันก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ผสมไป ทุกวันก็ได้ นะครับ พอประมาณเสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องใส่นะครับก็คือ เศษใบไม้นะครับเศษใบไม้ ใบอะไรก็ได้ครับใบไม้แห้งเรานี่แหละครับ เหมือนกันครับ1ส่วนนะครับอัตราส่วน1ต่อ1นะครับ ตัวนี้ผมได้เป็น ชาดอ้อยนะครับ ก็ได้หมดนะ ผมคิดว่ามันจะดีด้วยซ้ำไปนะครับชาดอ้อยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะย่อยยากไหมนะเพราะว่ามันค่อนข้างแข็งไม่เหมือนเปลือกพวกนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีก็ให้สับด้วยนะครับแต่ผม ไม่สับก็ไม่เป็นไร นะครับทำ เกษตรทำง่ายๆนะครับ ทำง่าย ถ้าทำยากอย่าทำ ทำไมเหรอ มันจะขี้เกียจครับมันจะไม่อยากทำนะครับเพราะฉะนั้นทำเกษตรต้องทำให้ง่ายครับ ถ้าทำยากแล้วคนเรามันจะไม่อยากทำ คลุกนิดนึงนะครับ ทีนี้ ผมผสมเยอะเกินไปแล้วกะละมังผมเล็ก <laughs> กะละมังเล็กนะครับ คนขึ้นมานิดนึง นะครับพอให้มันติดกับใบไม้ นะครับ ถ้าประมาณนี้นะครับ มันแห้งนะครับมันแห้งนิดนึง นะครับ ผมก็จะเติม น้ำ ตัวนี้ผมจะใช้ในส่วนของคือมันแห้งมันไม่ชื้นนะครับผมก็จะใส่ จุลินทรีย์ EM เข้าไปนะครับถามว่าเป็นจุลินทรีย์ EM ได้ จุลินทรีย์อย่างอื่นได้ไหมจุลินทรีย์อย่างอื่นได้ครับ เท่าที่ดูนะครับเขาจะใช้ในส่วนของจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์จาวปลวกพวกนั้น จะช่วยย่อยสลายได้ดีแต่พอดีนี้ผมไม่ได้ทำไว้นะครับผมไม่มีผมก็จะเอาตัวที่มีนี่แหละมาใส่นะครับหรือใครไม่มี EM นะครับก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัว ในส่วนของ ขออภัยครับ ไอ้ มูลสัตว์นี่มันจะมีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับเราแค่เติมน้ำเข้าไปนิดหน่อยเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์เขามาทำงานนะครับมีความชื้นแล้วก็ทำงานได้ตัวนี้ผม คนลำบากนะครับเดี๋ยวผมจะเททีนี้ผม จะเอาใส่ในส่วนของ ถังหมัก ถังหมักตัวนี้ ข้างในก็จะเป็นท่ออากาศที่ทำไว้นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ เทลงไป เดี๋ยวมาคลุกเคล้าแค่นี้พอ แค่นี้นะครับ ถามว่าไม่มีถังตัวนี้ได้ไหมจะทำยังไง ผมเคยใส่กระสอบครับกระสอบปุ๋ยนะครับใช้ได้ดีเหมือนกัน นะครับตัวนั้น ก็ทำใส่กระสอบก็ทำแบบนี้เหมือนกันครับทำคลุกๆเสร็จก็ใส่กระสอบมัดปากไว้นะครับ แล้วก็คอยกลับ นะครับคอยกลับ ก็คือ3วันนะครับ3วันก็ กลับกระสอบ เขย่าเขย่ามานิดนึงนะครับ ถ้าตัวนี้ก็3วันครับก็มาเคลียร์นะครับคุยนะครับเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนมันเต็มนั่นแหละครับ ก็จะใช้ รอบเมื่อกี้ผมใช้เวลาอยู่ประมาณ2เดือน นะครับ ประมาณ2เดือน ก็ค่อนข้างนานหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วยไม่ได้ใส่อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องความชื้นนะครับ พูดเรื่องความชื้นนิดหนึ่งนะครับ ความชื้นตรงนี้นะครับถ้าจับเนาะถ้าจับแบบนี้นะครับขึ้นมาปุ๊บ นะครับพวกนี้นะครับ ปุ๋ยแต่ละอย่างนะครับปุ๋ยหมักพวกอะไรนะครับเราเทความชื้นก็คือจับมือ แล้วก็คือมีน้ำติดมือแต่ถ้ากำขึ้นมาแล้วมีน้ำไหลนั่น คือเปียกเกินไป นะครับแต่ถ้าจับขึ้นมาแล้วมันไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลย นั่นคือความชื้นไม่พอนะครับคุณต้องใส่ความชื้น เข้าไปนะครับ ความชื้นสำคัญยังไงนะครับความชื้นสำคัญตรงที่ถ้าสมมุติว่าความชื้นมันน้อยเกินไปจุลินทรีย์มันจะไม่เกิดการหมักนะครับไม่เกิดการหมักไม่เกิดการทำงานแล้วก็จะทำให้ย่อยสลายช้านะครับ1 2ถ้าความชื้นมันชื้นเยอะเกินไปนะครับตัวนี้มันจะเกิดหนอน สำคัญเลยนะครับเกิดหนอน นะครับ แต่นี่ผมยังไม่พูดถึงวิธีแก้นะครับถ้าเกิดหนอนจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมหมักไปก่อนนะครับเพราะผมคิดว่า รอบนี้ผมจะทำให้มัน เสียงรถมาเต็มนะครับ รอบนี้ผมคิดว่าผมจะทำให้มันเกิดหนอน นะครับแล้วผมจะ มาทำวิธีแก้ว่า เราจะแก้ยังไงนะครับ เพราะ ผมไปดูกับอาจารย์หลายๆท่าน ทำถูกหมด ทำเสร็จหมดปุ๊บไม่มีหนอน บอกว่าแล้วเวลามีคนไปเม้นถามว่า ของผมเกิดหนอนแก้ยังไง เขาก็จะตอบว่าทำไงล่ะผมไม่เกิดหนอนนั่นโน่นนี่อะไรอย่างงี้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นไม่สำเร็จให้ดูนะครับ แล้วก็เราก็ค่อยมาดูวิธีแก้กันครับว่าแก้ยังไง นะครับ เกษตรต้องทำให้ง่ายครับ ทำยากแล้ว เรายังไม่อยากทำนะครับ โอเค ตัวนี้ผมก็จะเดี๋ยว ปิดถังแล้วก็หมักไว้งี้แหละครับ พรุ่งนี้มะรืนนี้มีเศษอาหารมาเพิ่มก็มาทำเพิ่มครับแบบนี้ นะครับ เอาทับถมกันไปเรื่อยๆนี่แหละครับ เศษใบไม้ในบ้านมันก็จะมากลายมาเป็นพวก สารอินทรีย์นะครับ พวกเศษ อาหารต่างๆนะครับ ก็จะกลายมาเป็นปุ๋ย นะครับ โอเคครับ เจอกัน